ผม MK นะ MK ป้องส่วน MK ไปเตอร์ผม ใครไม่รู้นะครับ เดี๋ยวนะ ผมเห็นคนนะผมเห็นคนนะ ตรงนี้ผมไม่ไหวเลย ตรงนี้เขาไม่ต้อง เขาน่าจะกลัวแสงนะไปเนาะ นะครับ มาอีกแล้วตรงนี้ท่านผู้ชมเขากลัวแสงนะครับ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ ผมจะไม่ยืนเดินหน้าต่อไปโอ้ไม่นะ โอ้ไม่ โอ้ไม่ โอ้ไม่นะ โดนแสงพิซซ่า